สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องปองปายเบอร์สุขสุขส่วนเด้อครับ นี่มาใส่บ้วงหนูครับ มากาฬสินธุ์ครับมาใส่ก็ได้ อื่นเสามายามครับผม จักสิเป็นยังไงล่ะครับ มาน้ำพานเบครับ มาใส่รองเมืองครับ เขาว่าหนูลายครับผม เลยมาใส่รองเมือง อย่างไรก็ติดตามชมเด้อครับสิมานบ่มาน ยังห้อยกัดครับท่านผู้ชมยังไม่อยู่ครับ ครับ สร้างใหม่ๆครับผม จักเรียนไปทางใดเนี่ยครับ ทางนี้คือกันครับผม ห้อยกัดใหม่ๆเลยครับ หนูหลายอยู่ครับ ฮะรอลุ้นรอชมไปน้ำกันล่ะครับ ยังไงก็ได้ อืมแต่ควยหนู โหดลี หน้าจนขาดเปิดเลย ครับครับ เงินหนูโดยเฉพาะเลย นี่หลังหนึ่ง หนาวหนาวครับท่านผู้ชม พานเบนอน นอนอยู่แต่บ่หลับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม ออกยามบ่วงครับ แดดกำลังเริ่มออกครับท่านผู้ชม บรรยากาศ หลายโผดนกบ่เห็นครับ โอ้ช่างฝุ่นได้แล้วครับท่านผู้ชม
สุดยอดเลย
แต้มแรกแต้มแรกมาแล้ว
แต้มแรกแข้งมัน
โอ้ครับ
ใหญ่เลย
ใหญ่กว่าแขนผมครับ
โอ้โหเป็นกิโลครับตัวนี้
โอ้โห
ตอบไปเลย
ตัวผู้หรือตัวแม่วะ คักแท้นี่นะ มาแล้วมาแล้วครับ
เป็นอะไรจารย์หลอด
สุดยอดเลย
เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมโอ้ย จำเป็นจำเลยครับ
เอาเอาไปไว้ ไปไว้สักก่อน
เอาละครับท่านผู้ชม นี่ครับ รายการครับผม เอ้ยครับ <laughs> อืมอืมอืม ห่วย เปล่าเด้ครับเปล่าเด้
โดนแล้วพี่น้องโดนแล้วโดนแล้วครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ
แต้มแรกมาแล้วครับยามเมื่อเช้าครับ
โอ้ยามยามเช้าเด้อพี่น้องนี่
ดูงามอยู่ครับ
สุดยอดเลย อืมเห็นแต่หญ้าทิ้งยุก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 
จับผ่านเดจับ
หืม
มันสิรุดแน่ <laughs> น่าแต้มแรกมาแล้ว
เดี๋ยวจับเอาก่อนพี่น้อง
คักคักคัก มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ หนาเพิ่นได้ครับ โอ้โหครับจำแขนนี่ครับ เกือบโลครับ สุดยอดเลยครับ แต้มร่วมครับ ตัวน้อยสี่ตัวครับผม ตัวใหญ่สี่ตัวบ่ในกระสอบ เออสุดยอดเลยครับ กำลังคั่วเห็ดกินครับผม อยู่ในสอบสี่ตัวครับตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่ครับ สี่ตัวบ่อยู่นี่
ลองเอาเคลียร์เฟืองไป
ครับ ครับ นี่ตัวงามครับผม เกือบโลโลตัวหนึ่งเนาะ พ่อครัว ตัวนี้ผัดเผ็ดครับ
เพชรรอบเช้าครับ
สี่ตัวยายเฮ็ดหยังกิน
ออมออม
อ่อม
เก็บเต้นเลยบอก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ผัดเผ็ดเนาะ
แม่น
ว่างจะมาไปจับปลาว่าง
แซ่บๆจวดๆ มาหอดเฮือนหอดซ่านนะครับท่านผู้ชม ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเด้อครับ ผู้ใดกำลังป่วยอยู่ก็ขอให้เศร้าจากป่วย ให้ลุกขึ้นมากินข้าวแซ่บกว่าเก่าแข็งแรงกว่าเก่าเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ